สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆพลังงานนะคะ ที่ถูกดึงดูดเข้ามาชมคลิปของแม่หมอในวันนี้นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำคลิปในหัวข้อของขวัญจากจักรวาลที่คุณกำลังจะได้รับนะคะ การเปิดไพ่ ของแม่หมอจะเป็นการเปิดดูพลังงานแรนดอมนะคะ อาจจะตรงทั้งหมดหรือว่าอาจจะตรงแค่บางส่วน ขอให้เพื่อนๆนำส่วนที่เป็นประโยชน์ไปใช้นะคะ แต่ว่าถ้าฟังแล้วรู้สึกอึดอัดรู้สึกว่าไม่ใช่ ก็ขอให้กดข้ามผ่านคลิปของแม่หมอไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะขอดูพลังงานตัวตนของผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้ก่อนนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ ของทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ สิ่งใดที่เป็นประโยชน์ ที่เพื่อนๆจะต้องได้รับรู้ ขอให้ครูรู้ของเพื่อนๆสื่อมาทางไพ่ของแม่หมอที่กำลังจะเปิดออกณขณะนี้นะคะ ไพ่พลังงานตัวตนสิบใบนะคะ ที่เปิดได้ วันนี้เราจะเน้นกันไปทางด้านของเรื่องของทรัพย์นะคะ ไพ่ทรัพย์เด่นมากเลยสำหรับพลังงานที่เข้ามาชมในวันนี้ นะคะ ไพ่ใบแรกที่เปิดได้คือไพ่ The Fool คุณมีตัวตนที่รักอิสระเสรีแล้วก็ ความสุขของคุณคือการได้ทำตามใจตัวเอง ได้เดินทางท่องเที่ยว ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกมี passion นะคะ คุณชอบการพบเจอคนใหม่ๆ การได้ไปเจอกับ เอ่อ เหมือนกับประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตนะคะ ที่ผ่านมาหลายๆคนอาจจะรู้สึก ค่อนข้างจะติดขัดเรื่องการเงินนะคะ อาจจะมีความเครียดความกังวลเรื่องของเงินที่อาจจะรู้สึกว่า รายรับไม่พอกับรายจ่ายนะคะ แต่ว่าขณะนี้สภาวะตรงนี้เนี่ยมันเหมือนได้ทำการ มันเหมือนผ่านจุดนั้นไปแล้วนะคะ ใครก็ตามที่ก่อนหน้านี้รู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาทางด้านการเงินอยู่ ตอนนี้ปัญหาของคุณกำลังจะคลี่คลายนะคะ หลังจากดูไพ่ของดูคลิปของแม่หมอวันนี้ไปนะคะ การเงินของคุณกำลังอยู่ในจุดที่กำลังจะได้รับการคลี่คลายจาก ปัญหาต่างๆ แล้วก็จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้จับต้อง แล้วก็ได้มีการเริ่มงานใหม่นะคะ จะมีการร่วมหุ้นกับกลุ่มกับทีม หรือว่ากับคนที่คุณรู้สึกว่าคุณไว้วางใจ มีไพ่สามเหรียญนะคะ คุณจะรู้สึกว่ามันเป็นงานที่คุณยินดีที่จะทำ แล้วก็ยินดีที่จะเหมือนลงแรง แล้วก็ทำให้มันสำเร็จ โดยที่จะมีคนมาช่วยเหลือ แล้วก็ คุณไม่ได้ทำงานนี้คนเดียวแน่นอนนะคะ จะมีคนเข้ามาให้โอกาสหรือว่ามาทำให้คุณผ่านจุดนี้ไปได้นะคะ แล้วก็มีไพ่ของอัศวินถือ ดาบด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเหมือนคุณอยู่ในความรู้สึกที่ว่า เริ่มมีหนทางที่อยากจะทำ แล้วก็เป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างเด็ดเดี่ยว แล้วก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาอุปสรรคที่กำลังเข้ามา คุณไม่มีความรู้สึกกลัวว่าปัญหามันจะใหญ่แค่ไหนนะคะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคอันนี้ไปได้ แล้วก็ จะมีโอกาสใหม่ๆทางด้านการเงินมาหาคุณในระยะอันใกล้นี้แน่นอนนะคะ เพราะว่ามีไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมา คุณจะได้รับมอบโอกาส แล้วก็โอกาสนั้นจะนำพาเงิน แล้วก็ เหมือนโอกาสทางด้านการเงินมาให้คุณด้วยนะคะ คุณกำลังอยู่ในช่วงของการ รอผลลัพธ์ของสิ่งที่คุณได้หว่านไปนะคะ ใครก็ตามที่ได้ไปเปิดช่องทางทางด้านการเงินเอาไว้ คุณกำลังจะได้รับผลตอบแทน แล้วก็มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าการที่คุณลงแรงลงไปเนี่ย มันคุ้มค่านะคะ แล้วก็ เหนือไปกว่านั้นมีไพ่เมจิเชียนขึ้นมาด้วยนะคะ คุณอยู่ในจุดที่กำลังจะเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุหรือว่า โดยลักษณะตัวตนของตัวคุณเองอะค่ะ คุณจะเป็นคนที่มีความรอบรู้ในเรื่องราวต่างๆมากมายอย่างที่ คนทั่วไปอาจจะรู้ได้ไม่ถึงขนาดคุณนะคะ คุณจะมีความรู้หลายๆด้าน แล้วก็สามารถนำมาปรับใช้ได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะคะ คุณมีการนำความรู้และแล้วก็มีการนำทักษะต่างๆเนี่ยมาผนวกกัน แล้วก็ทำให้มันออกมาเป็นผลของการ มันเหมือนคุณนำ หลายๆศาสตร์มา ประยุกต์แล้วก็สามารถนำตรงนี้เนี่ยออกมาใช้ได้เป็นอย่างดีนะคะ อันนี้คือความพิเศษแล้วก็ความสามารถของคุณเลย แล้วก็มีไพ่ อัศวินถือเหรียญขึ้นมา คุณกำลังจะเข้าไปอยู่ในจุดของคนที่ทำงานแล้วก็สามารถดึงศักยภาพตัวตนของตัวเองออกมาใช้นะคะ การเป็นเมจิเชียนของคุณ เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุของคุณเนี่ยจะสร้าง ทรัพย์สินแล้วก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้คุณ คุณจะเห็นโอกาสช่องทางในการ ทำเงินนะคะ คุณจะไปอยู่ในจุดของผู้เป็นหัวหน้าอาจจะ เป็นคนคอยชี้นำทางทางด้านการเงินให้กับผู้คนก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวคุณเองมีความสามารถ มันเหมือนกับศาสตร์ตรงนี้เนี่ยมันอยู่ติดตัวคุณมา แล้วก็คุณกำลังนำตรงนี้ออกมาใช้นะคะ บางพลังงานคุณได้ผ่านจุดที่ เหมือนความสัมพันธ์ คุณได้จบกับความสัมพันธ์เก่าๆ แล้วก็กำลังจะก้าวผ่านไปสู่จุดใหม่ที่มันเป็น สิ่งที่คุณ เหมือนคุณหันหลังให้กับเรื่องราวเก่าๆ คนเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆ เพื่อที่จะ ไป ไปเจอกับ ประสบการณ์ใหม่ที่รอคุณอยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ ถ้าใครเคยเป็นคนที่รู้สึกว่า ก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกเสียดาย เสียใจกับสิ่งที่มันผ่านมาแล้วนะคะ ตอนนี้คุณผ่านจุดนั้นไปแล้ว แล้วก็คุณกำลังจะก้าวไปสู่ โอกาสใหม่ สังคมใหม่ สิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วก็ตรงนั้นน่ะ มันเป็นที่ที่คุณจะ ได้รับชัยชนะนะคะ มีไพ่ แปดไม้เท้าขึ้นมานะคะ จะมีการได้เฉลิมฉลอง ได้มีการ เหมือนงานที่คุณกำลังจะทำอะค่ะ มันอยู่ในจุดที่มัน พุ่งทะยาน แล้วก็กำลังจะได้รับผลของสิ่งที่คุณได้ไปหว่าน หว่านสิ่งดีๆเอาไว้นะคะ ก็คือพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปของแม่หมอในวันนี้ก็คือ ไม่ว่าคุณจะเจอกับ ก่อนหน้านี้จะมีเรื่องร้ายๆยังไงก็ตามเนี่ย ตอนนี้คุณกำลังจะข้ามจุดนั้นไปแล้วนะคะ แล้วก็มันจะมีงานใหม่รอคุณอยู่ มีสังคมใหม่ๆรอคุณอยู่ แล้วก็ คุณจะได้แสดงศักยภาพของตัวเองนะคะ ออกมาให้ผู้คนได้เห็น นะคะว่า คุณมีความสามารถด้านใดบ้างนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวแม่หมอขอ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เป็นของขวัญจากจักรวาล ที่กำลังจะส่งมอบให้คุณ ไพ่สิบใบนะคะ ของขวัญที่คุณกำลังจะได้รับจากจักรวาล ไพ่ใบแรกนะคะ สอดคล้องกับ ไพ่เมื่อสักครู่นี้เลย คือมีไพ่หลับไม่ลง คุณค่อนข้างจะมีความเครียดในตัวเอง ทางด้านหลายๆเรื่องนะคะ เหมือนกับว่าคุณรู้สึกว่ามันมีสิ่งเข้ามากวนใจ ให้คุณต้องแก้ไขเยอะอยู่พอสมควรนะคะ ทั้งเรื่องการเงินการงานเนี่ย มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณค่อนข้างหมดพลังกับตรงนี้ ค่อนข้างเครียดแล้วก็ เหมือนมี จิตใจจดจ่อให้ตรงเนี้ยผ่านไปให้ได้นะคะ แต่ แม่หมอจะบอกว่าคุณไม่ต้องกลัวนะคะ มีไพ่แจ็คพอตขึ้น ไพ่แจ็คพอตอันนี้เนี่ย มันเหมือนมาการันตีนะคะว่า หลังจากนี้ไปของขวัญที่คุณจะได้รับก็คือคุณจะได้รับโอกาสทางด้านการเงินมาจากจักรวาล จะเป็นของขวัญที่ค่อนข้างจะเป็นชิ้นใหญ่พอสมควรสำหรับคุณเลยทีเดียวนะคะ จะมีโอกาสเข้ามาแล้วก็โอกาสตรงนี้เนี่ย เหมือนเขาเปิดให้คุณเพื่อที่ให้คุณแสดงศักยภาพที่คุณมี บางอย่างคุณไม่รู้มาก่อนนะคะ ว่าตัวคุณทำได้หรือว่า มันเป็นสิ่งที่มันเป็นเหมือนของขวัญที่มันอยู่ในตัวคุณเอง แต่ตอนนี้เนี่ยจักรวาลกำลังจะเปิดตรงนี้ให้คุณ แล้วก็ให้คุณได้แสดงศักยภาพนะคะ หลังจากที่คุณได้เรียนรู้แล้วก็ได้ผ่านการเติบโตทางด้านจิตวิญญาณมา ก่อนหน้านี้ตัวคุณเอง คุณก็เป็นคนที่ศึกษาแล้วก็ทำพลังงานมานะคะ มีไพ่รักษาสมดุลตัวคุณเองอ่ะ คุณรู้จักการปกป้อง รู้จักการโปรเทคพลังงานตัวเองแล้ว คุณรู้จักการที่ ปกป้องพลังงานของตัวของคุณเองว่า พลังงานแบบใดที่คุณควรเอาตัวเองเข้าไปคุกคีหรือเปล่านะคะ คุณได้มีการฝึกได้มีการเหมือน คอยเช็คตัวเองตลอดว่าขณะนี้พลังงานคุณเป็นยังไง แล้วก็ มันมีอะไรเข้ามากวนใจคุณหรือเปล่า แล้วก็คุณจะต้องทำพลังงานของคุณเนี่ยให้อยู่ในรูปแบบไหนเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับพลังงานโดยรวมนะคะ แล้วก็มีไพ่ตึกตอง ตอนนี้อยากให้ใช้วิจารณญาณในการเลือกในการ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะคะ คุณจะต้องใช้การตึกตองใช้การ เชื่อมต่อกับจิตวิญญาณภายในของคุณนะคะ เพราะว่า ครูหรือครูบาอาจารย์ของคุณเขาจะส่งข้อความมาบอกกล่าว แล้วก็ เหมือนช่วยชี้แนะทางเลือกให้กับคุณให้เป็นทางเลือกที่ดีนะคะ บางคนอาจจะได้เดินทางไปอยู่ในดินแดนแห่งใหม่ คุณจะได้รับเหมือนเป็นของขวัญ บางคนอาจจะได้รับที่ดิน หรือว่าอาจจะได้ไปอยู่ในที่ที่ตัวเองรู้สึกว่าผ่อนคลาย แล้วก็เป็นที่ที่ตัวเองต้องการที่จะอยู่ บางคนที่อาจจะชอบอยู่ริมทะเล อาจจะชอบบ้านที่มีภูเขา มีแม่น้ำ มีน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็อาจจะได้ไปอยู่ในที่แห่งนั้น เพราะว่าเหมือนตอนนี้พลังงานที่คุณทำมามันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ให้มองในรูปแบบของพลังงานก็คือพอพลังงานเราได้ up level ได้มีการเติบโตขึ้นมา เราก็จะต้อง มีการย้ายตัวเองไปอยู่ในสถานที่ที่ เหมือนเขาสอดคล้องกับพลังงานของเราด้วยเหมือนกัน เรื่องของพลังงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนหรือว่าจะเป็นสถานที่จะเป็นสิ่งของ ทุกอย่างจะต้องแมทกันตลอดเวลานะคะ ถ้าพลังงานเราดี แต่เราต้องไปอยู่กับ เอ่อ เหมือนสภาพแวดล้อมที่ไม่โอเค หลายๆอย่างมันก็จะ drop ลงไปนะคะ แต่คุณก็จะได้รับของขวัญที่กำลังจะได้รับก็คือคุณจะได้ไปอยู่ในที่ที่มีความเหมาะสมกับตัวคุณเอง แล้วก็ จะมีการได้เข้าไปอยู่ในสังคมใหม่ที่เหมาะสมกับคุณมากๆนะคะ ทั้งเรื่องเงิน เรื่อง ที่อยู่อาศัย แล้วก็เรื่องสังคมใหม่ๆกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ บางพลังงานจะได้พบกับคู่รัก เขาอาจจะเป็นคู่สร้าง ผู้ร่วมเหมือนกับว่าเป็นผู้ร่วมภารกิจ เข้ามาทำให้คุณเติมเต็ม คุณไม่ได้เดินทางในเส้นทางนี้คนเดียวนะคะ คุณมีคนที่เข้ามาร่วมรับภารกิจ แล้วก็ เหมือนจะเป็นคู่ที่ต้องเดินไปด้วยกัน นะคะ พอพลังงานของคุณถึงพร้อมด้วยกันทั้งคู่เนี่ย จักรวาลก็จะนำพาให้คุณมาเจอกัน แล้วก็ บางคนอาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้มีคู่นะคะ แต่หลังจากนี้ให้ลองสังเกตดูให้ดี จะมีคนเข้ามาอาจจะเป็นเพศเดียวกันหรือว่าอาจจะเป็นเพศตรงข้ามก็ได้นะคะ เขาอาจจะมาในรูปแบบของเพื่อน มาในรูปแบบของผู้ร่วมงาน แต่เขาคนนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นคนที่คอย ช่วยเหลือแล้วก็เกื้อกูล เกื้อกูลคุณให้ไปสู่ในจุดที่ ที่มัน เป็นสิ่งที่คุณวางโซแพนมาด้วยกันทั้งคู่นะคะ จะมีการต้องปรับจูน นะคะ เพื่อที่ทำพลังงานให้มันสมดุลกันแล้วก็ ก้าวเดินไปด้วยกัน ตัวของคุณเองนะคะ มีไพ่กัปตันแล้วก็มีไพ่แม่ขึ้นมา คุณเองเป็นเหมือนมีพลังงานของคนที่เป็นหัวหน้า เป็นคนที่คอยขับเคลื่อนองค์กร หรือว่าเป็นคนที่เป็นลักษณะของหัวหน้าครอบครัวนะคะ คุณเป็นคนที่มีความอบอ้อมอารี แล้วก็จะนำพาทุกคนที่อยู่ในองค์กร หรือว่าอยู่ในครอบครัวของคุณเนี่ย ไปสู่ในจุดที่พวกเขาจะได้รับความสุขสงบ แล้วก็ คุณจะเป็นหัวหน้าองค์กรที่นำพาลูกน้อง ผู้ลูกผู้อยู่ใต้องค์กรของคุณเนี่ยไปเจอโอกาสที่ดี แล้วก็มีเรื่องดีๆเข้ามา เพราะว่าตัวคุณเองอะค่ะ คุณมีความครบพร้อมแล้วทุกด้านนะคะ คุณเหมือนกับไม่ได้มาเพื่อ ที่จะเป็นคนที่ทำตามใคร แต่คุณเป็นคนที่มีความเป็นหัวหน้าในตัวของคุณเอง คุณจะเป็นผู้นำแล้วก็นำพาผู้คนได้ บางคนอาจจะมีภารกิจด้านนี้ด้วยนะคะ ก็คือเป็นผู้นำพา คุณอาจจะมีคนที่จะต้องมาเหมือน รับ องค์ความรู้ หรือว่ามาให้คุณช่วยนำพาให้เขาไปอยู่ในจุดที่เขาได้เติบโตในชีวิตมากขึ้นกว่านี้นะคะ คุณอาจจะมีหน้าที่ตรงนี้เป็นครูครูบาอาจารย์ก็ได้ หรือว่า เป็นคนที่คอยชี้แนะผู้คนนะคะ อันนี้คือของขวัญนะคะที่คุณจะได้รับใน ระยะอันใกล้นี้จากจักรวาลนะคะ เดี๋ยวแม่หมอขอเปิดอีกสิบใบนะคะ ขอดูสิ่งที่ ครูรุครูบาอาจารย์อยากจะ ขอคำแนะนำแล้วกันนะคะ ช่วงนี้พลังงานของโลกมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มันก็เป็นปกติที่พลังงานของเราก็เปลี่ยนเช่นกัน เพราะว่า สิ่งมีชีวิตบนโลก ถ้าโลกมีพลังงานที่เปลี่ยนแปลงไป ตัวของเราเองก็จะได้รับการอัปเกรด หรือว่าได้รับการ เหมือนเปลี่ยนคลื่นพลังงานให้ตรงกับ พลังงานของโลกของเรานะคะ พลังงานของพระแม่ไกอา บางคนอาจจะรู้สึกป่วย รู้สึกเหมือนตัวเองไม่ค่อยสบาย อาจจะรู้สึก มีอะไรหลายๆอย่างในชีวิตที่เปลี่ยนไป บางคนอาจจะโดนกระแทกทางด้านอารมณ์ ทางด้าน หลายๆอย่างนะคะ ก็ใช้สติแล้วก็ พยายามรู้ทันในสิ่งที่เป็นบทเรียนที่เข้ามาทดสอบเรานะคะ ถ้าเราผ่านมันไปได้ทุกอย่างมันก็จะดีขึ้น ขอดู อีกสิบใบนะคะ คำแนะนำจากครูรู้ครูบาอาจารย์ ของคุณ ท่านมีอะไรจะอยากจะบอกกับคุณบ้างนะคะ โทษค่ะ ไพ่คู่ขึ้นมาจริงๆด้วย มีไพ่คู่แท้ เหมือนตอนนี้พลังงานของคุณได้รับการ อัปเกรดนะคะ คุณก็เลยจะได้รับ มีไพ่ของการมีคู่ ไพ่ครอบครัวนะคะ ตอนนี้เรื่องความสัมพันธ์ก็เด่นขึ้นมา ไพ่สิบใบที่เปิดได้นะคะ มีไพ่คู่แท้ ตอนนี้เรื่องของคู่ค่อนข้างจะเด่นนะคะ คุณจะมีการได้รับ เหมือน ตอนนี้เนี่ยจะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เพื่อให้คุณได้เรียนรู้เกี่ยวกับทางด้านของความสัมพันธ์ ทางด้านของ สิ่งที่ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณไม่เคยเจอมาก่อน แล้วก็เหมือนเป็นสิ่งใหม่ที่ เป็นประตูที่เปิดออกให้คุณได้เรียนรู้นะคะ เพราะว่าเหมือนพลังงานของคุณตอนนี้เนี่ยได้มีการขับเคลื่อนมาถึงจุดที่ต้องมาถึงจุดเรียนรู้ของเรื่องของความสัมพันธ์แล้ว นะคะ บางคนตอนนี้เนี่ย คุณกำลังอยู่ในจุดที่จะต้องเปลี่ยนแปลง จากที่ผ่านมานะคะ จากหน้าไพ่คุณอาจจะเจอกับเรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวด รู้สึก เสียใจไม่สดใสนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ย คุณกำลังจะต้องเปลี่ยนจากคนเดิมเป็นคนใหม่ ที่รู้จักคุณค่าของตัวเอง แล้วก็รู้จักโปรเทคพลังงานของตัวเอง คุณจะมีความสัมพันธ์ เข้ามาในรูปของเพื่อนด้วยนะคะ จะมีคนเข้ามา ช่วยเหลือแล้วก็ เขาอาจจะเป็นเพื่อนเก่า คนเก่าๆที่เคยเจอกันมาก่อน แต่ได้พลัดพรากจากกันไปนะคะ และเขาจะกลับมาเพื่อ ให้คุณได้เรียนรู้มากขึ้น หรือว่าได้รับบทเรียนที่ถึงจุดที่ เป็นสิ่งที่คุณจะต้องเจอนะคะ ตอนนี้ไพ่ของครอบครัว ขึ้นมานะคะ ความสัมพันธ์ในครอบครัว คุณอาจจะมีเหตุที่จะต้องได้เรียนรู้เป็นความสัมพันธ์กับคนในครอบครัว แล้วก็เป็นคนที่ลักษณะที่ค่อนข้างต่างวัย นะคะ มันเหมือน ตอนนี้เนี่ยทุกอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยเขาจะต้องให้คุณเคลียร์ แล้วก็ ให้คุณยกระดับขึ้นไปมากกว่าเดิมนะคะ ตอนนี้อาจจะมีเรื่องเข้ามาให้เราได้ เรียนรู้แล้วก็ ถึงเวลาที่เราจะต้อง เหมือนเปิดรับแล้วก็ทำความเข้าใจกับความสัมพันธ์ทั้งทางด้านครอบครัวเพื่อนแล้วก็คนรักนะคะ แต่ว่าคุณ ก็น่าจะรับมือได้ เพราะว่า ทุกครั้งที่ปัญหาเข้ามาทดสอบคุณ คุณเองก็จะมีสตินะคะ มี ไพ่ความตายขึ้นมาด้วย หลายๆคนนะคะ คือเหมือนเพื่อนๆที่มาดูคลิปของแม่หมอค่ะ เหมือนคุณเองน่าจะมีความสามารถพิเศษเกี่ยวกับ การรับรู้เกี่ยวทางด้าน ทางจิตวิญญาณนะคะ มันเหมือนเป็นสิ่งที่ติดตัวคุณมานะคะ และมันจะมีบททดสอบเข้ามาหาคุณเหมือนลักษณะของภาพลวงตานะคะ ตอนนี้อย่าประมาทไม่ว่าเรื่องใดก็ตามนะคะ มันอาจจะมีเหตุเข้ามาให้เรา ได้แก้ไข ได้ มันต้องถึงเวลาที่คุณจะต้องเผชิญนะคะ แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยอยากให้ใช้สติ แล้วก็ ใช้วิจารณญาณกับทุกๆเรื่องที่เข้ามานะคะ ให้มีการยับยั้งชั่งใจ นะคะ อย่าเอาความรู้สึกลงไปแบบเต็มๆ แบบ เหมือนไม่ได้ เผื่อ ใจเอาไว้นะคะ ให้ทุกเรื่องที่คุณจะทำ ให้ใช้สติมากกว่าปกติ ให้มีความยับยั้งชั่งใจ แล้วก็อย่าประมาทนะคะ เพราะว่าถ้าคุณประมาท คุณอาจจะไปเจอในจุดที่ มันเหมือนเขามา ล่อหลอกล่อลวงคุณนะคะ คุณจะต้องใช้วิจารณญาณในการเลือกในทุกๆอย่างนะคะ แล้วก็มันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เข้ามา ถ้าคุณผ่านตรงนี้ไปได้นะคะ คุณจะไปเจอเรื่องเซอร์ไพรส์ที่มันเหมือนเป็นของขวัญ เหมือนสิ่งที่ตอนนี้เขาเข้ามา เขาเข้ามาเพื่อทดสอบคุณว่าคุณจะผ่านไปได้ไหมนะคะ ให้ใช้สติใช้วิจารณญาณกับทุกทุกเรื่องนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณจะผ่านมันไปได้ แล้วก็จะไปเจอกับเซอร์ไพรส์ก็คือ จะมีของขวัญให้กับคุณ ถ้าคุณสามารถก้าวข้ามจุดนี้ไปได้นะคะ ให้ลองดู นะคะ แต่แม่หมอมั่นใจว่าทุกคนน่าจะผ่านตรงนี้ไปได้ เพราะว่า มันเหมือนตรงนี้เป็นบททดสอบจริงๆที่คุณจะต้องผ่านไปนะคะ แล้วเดี๋ยวพอคุณผ่านไปได้คุณก็จะไปเจอของขวัญที่มัน เป็นชิ้นใหญ่รอคุณอยู่ข้างหน้านะคะ ใช้วิจารณญาณในการเลือกทุกอย่างในความสัมพันธ์ การเจอคน การเจอเพื่อนนะคะ ถ้าใครที่มีปัญหากับครอบครัวก็ให้ใจเย็นๆ แล้วก็แก้ไขไปนะคะ วันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว โอกาสหน้ามาทำคลิปให้ชมกันในโอกาสถัดไปนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ